ใหญ่กำลังเอา ที่ดินนอก เขา ย้ายออกไปแล้ว ตอนนั้น แล้วก็อันนี้เข้ามาอีก
เป็นเจ้าเดียว
เดี๋ยวตรงนี้เบื้องต้น
สามารถทำเป็นอันตราย
ครับที่แจ้งเนาะที่แจ้งครับ
จากที่มีชาวบ้านได้ร้องเรียนไปนะครับก็เป็นข้อสงสัย นะครับเนื่องจากว่ามีผู้ประกอบการบางท่านนะครับ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็คือการลักลอบนะครับ นำวัสดุนะครับที่ไม่พึงประสงค์นะครับหรือวัสดุที่มีสารเจือปนจากวัตถุอันตรายบางอย่าง นะครับเข้ามากองในพื้นที่นะครับตำบลหนองขามนี้ นะครับก็จึงร้องไปยังอุตสาหกรรมชลบุรีนะครับแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะฮะได้รับทราบเพื่อเข้ามาตรวจสอบว่าวัตถุที่นำมากองไว้ได้รับอนุญาตโดยถูกต้องหรือไม่นะครับ ตามกองนี้ด้วยนะ
ห้วย ลำห้วย
หลังจากนี้ไปทางเทศบาลจะดำเนินการอย่างไรครับ
ก็จะดำเนินการตามหน้าที่ที่มีนะครับตามเทศบัญญัติแล้วก็จะมีการ ปิดป้ายประกาศนะครับ ตามที่อำนาจหน้าที่ของเราที่สามารถทำได้ครับ
จะต้องให้เขาหยุดนะครับ แล้วก็ให้คงไว้อย่างนี้ก่อน ห้ามเคลื่อนย้ายแล้วก็ห้ามนำมาเติมอีก ครับ เพราะว่ามันมันมันจะเป็นผลเสียกับ อะไรน้ำอ่ะ
ครับ
นะเราก็ไม่รู้ว่า อันเนี้ยที่เขามากองอ่ะมันมีสารอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็มันต้องตรวจสอบก่อน
ครับ
ครับ น่าจะเป็นสารที่ตกค้างอยู่ในเนี้ย เพราะว่ามันเป็นต้นพื้นที่ต้นน้ำด้วยครับ
ครับ
อ่า
ติดคลองใช่ไหมครับท่านผู้ช่วย
ใช่มันมันแนวกอไผ่นะมันจะเป็น ลำห้วยครับ
ในด้านของอุตสาหกรรมจังหวัดจะดำเนินการอย่างไรเบื้องต้นครับ
ทางสำนักงานก็คือจะดำเนินการให้เป็นตามพรบโรงงานและพรบวัตถุอันตรายต่อไปครับในส่วนของของทางการดำเนินการของทางพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบนะครับ
อ๋อ